เย้สวัสดีครับผมอีกแล้วนะครับกับหนุ่มล็อก Channel เย้นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ BYD Atto 3 นะฮะรถไฟฟ้า 100% คันนี้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมารีวิว BYD Atto 3 กันรีวิวสั้นๆคร่าวๆกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่ารถไฟฟ้า 100% นั้นเป็นยังไงนะฮะโอเคนะครับไปดูกันเย้ เดี๋ยวเรามาดูเส้นสายของรถ BYD Atto 3 กันนะครับนี่คือด้านหน้านะฮะเส้นสายด้านหน้า นี่ด้านข้างนะครับผมก็มีสันนะฮะมีสันมีเหลี่ยม เขาออกแบบอะครับผมมาให้ เข้าหลัก ของเขาลู่ลมที่สุด แต่ผมชอบนะผมชอบด้านหลัง นี่ฮะด้านหลังก็จะมี เส้น ยาวอย่างนี้เลยนะฮะ ไฟเบรกยาวๆเงี้ย สวยดีแล้วก็ สามารถที่จะ สั่งเปิดไฟฟ้าได้ นี่ฮะเป็นประตูไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผม ไม่พอครับผมปิดไฟฟ้าเองได้ด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ ระบบ โอเคเยี่ยมมากคุ้มค่าฮะ 1.2 ล้าน ผมว่า รถไซส์นี้นะขนาดนี้ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม ดูข้างในกันว่า ข้างในนั้น มันจะมีรูปร่างหน้าตายังไงนะครับผม แต่ผมว่าข้างในมันจะแบบล้ำๆหน่อยนิดหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับผม นี่ครับนี่คือข้างในนะฮะเราไล่ตั้งแต่ประตูไปเลยนะฮะผมอาจจะแบบไม่ได้รีวิวรายละเอียดอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าก็มีคนรีวิวเยอะแล้วนะฮะแต่เราให้ดูนิดนึงว่าข้างในมันจะเป็นรูปร่างแบบยังไง มันจะดูล้ำๆหน่อยอันนี้พวงมาลัยนะฮะแต่ผมมาชอบเกียร์มันมากเกียร์มันเนี่ยมันจะดูแบบ ดีไซน์แบบยานอวกาศมากเลยฮะข้างในเนี่ยถ้าคนชอบอะไรแบบล้ำๆนะชอบไฮเทคโนโลยีอ่ะ ชอบแบบการดีไซน์อ่ะผมว่าชอบแต่ถ้าคนแบบไม่ได้ชอบอะไรแบบ ล้ำมากมายอ่ะ อาจจะรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ นี่นะด้านข้าง นะครับผม เดี๋ยวไปดูนี่ข้างในข้างหลังกว้างนะ นี่มีแอร์หลังด้วยนะฮะเนี่ย นี่ครับผม ข้างหลังก็นั่งสบายผมชอบใหญ่โตดี ไขว้ขาได้แบบสบายมากเลยนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถ BYD Atto 3 แล้วนะครับผม นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปหาเพื่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่า ระยะทางเดินทางไปเดินทางกลับนั้นใช้ แบตเตอรี่ไปเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะลองดูว่ามันจะประหยัดสักเท่าไหร่นะฮะรถไฟฟ้า 100% นะครับผมโอเคครับไปกันเลยเย้ ตอนนี้นะฮะผมได้ตั้งทริปเอาไว้นะครับทริป A นะฮะเป็น0นะฮะก็มีแบตอยู่ใน รถเนี่ย 88% นะครับผม ตัวนี้มันก็ขึ้นว่าสามารถวิ่งได้อีก 423 กิโลนะฮะ แต่ผมจะดูว่าวันนี้เราใช้งานเนี่ย จากศูนย์เนี่ยฮะไปจนถึงจบการใช้งานเนี่ยกี่กิโล แล้วแบตจาก 88% เนี่ยครับผม มันจะลดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ลองไปดูกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะฮะ ก็ทั้งหมดเนี่ยทริป A ที่ผมตั้งเอาไว้จากศูนย์เนี่ยวิ่งไป 30.8 นะครับผม กิโลจากบ้านผมเนี่ยมาถึงบ้านเพื่อนเนี่ย ก็จาก 88% ลดไป 7% นะฮะ นะครับผม ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะครับผม ก็ประหยัดเยอะเลยฮะ 7% 30 กว่ากิโลเกือบจะ 31 กิโลครับผม ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูว่าระยะทางวันนี้ทั้งหมดนะฮะ ไปกลับ แล้วอาจจะมีวิ่งไปนู่นไปนี่ไปนั่นนั้นแล้วมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับผม โอเค
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระยะทางวันนี้ทั้งหมดนะฮะที่เราใช้ไปนะครับผมว่าระยะทางเท่าไหร่ แล้วก็มาดูว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้ไปจากตอนแรกที่มันเหลืออยู่ประมาณสัก 88% เนี่ยนะฮะมันใช้ได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันครับ
ครับผมและนี่ก็คือระยะทางนะฮะที่ใช้ไปนะครับคือ 77.6 นะฮะกิโลนะครับผม แบตนะฮะจาก 88 นะครับ เหลือ 70% นะฮะพอดีเลยนะฮะก็โอเคนะฮะใช้ไปเกือบ 80 โล ลดไป 18% เองนะครับผมนะฮะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับผม ก็ใช้ไป 77.6 นะฮะกิโลลดไป 18% นะครับผมถ้ากับว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าชาร์จเนี่ยเต็มร้อยเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ 480 ถึง 500 กิโลเมตรได้เลยนะฮะผมว่าถ้าวิ่งในเมืองนะทำดีๆเนี่ย 500 กิโลเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วแต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดถ้าไม่ได้แบบว่าวิ่งอะไรมากมายผมว่าได้อยู่นะ460 480 นะฮะเราทำได้แต่ถ้าเราเร่งเหยียบมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ถึง 480 นะฮะก็เหมือนแบบเราใช้รถน้ำมันอะยิ่งเหยียบเยอะมันก็ยิ่งกินเยอะนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็ขอจบรีวิวแต่หน้าเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นรีวิวสั้นๆนะฮะเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเรามารีวิวเรื่องฟังก์ชันและคำสั่งของมันอีกในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับขายดีเฮงเลยนะครับ